เทวาพิทักษ์ ยักษ์อีสาน สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ชาวร้อยเรื่องพุทธคุณทุกๆท่านเลยพบกับผมเหมือนเดิมภูผาเพชรทองขนองฤทธิ์พี่ๆน้องๆท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามไว้หน่อยนะและอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจะได้มีการแจ้งเตือนครั้งต่อไปที่เราปล่อยคลิปวิดีโอสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาตอบคำถามพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ชาวร้อยเรื่องพุทธคุณทุกๆท่านที่ได้สอบถามเข้ามานะครับที่เขาถามคำถามมาว่าพี่ครับปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้าเนี้ยเป็นปีแห่งยักษ์ มีหลายๆคนบอกว่าให้หาเหรียญนะหรือว่ารูปหล่อองค์ท้าวเวสสุวรรณโนมาบูชาจะเกิดความเป็นสิริมงคลอย่างมากนะครับนะพี่พอจะมีรุ่นไหนแนะนำไหมนะบ้านผมอยู่แถบทางภาคอีสานนะครับนะแนะนำเกจิคณาจารย์ครูบาอาจารย์ทางแถบภาคอีสานหน่อยพี่ว่ามีครูบาอาจารย์ท่านไหนที่ทำองค์ท้าวเวสสุวรรณโนมั่งจริงๆถ้าเกิดว่าเราพูดทางแถบภาคอีสานเนี่ยมีหลายเกจิคณาจารย์นะที่ทำองค์ท้าวเวสสุวรรณโนแต่วันนี้ผมได้มาหนึ่งเหรียญที่สวยสดและงดงามและครูบาอาจารย์ท่านนี้โดยส่วนตัวนะผมก็เคารพนับถือท่านเป็นอย่างมากก็เคยไปกราบนมัสการท่านมาด้วยนะครับ นั่นก็คือหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกจิครูบาอาจารย์สายอีสานที่ณปัจจุบันนี้มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะมากแล้วไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ทางด้านวัตถุมงคลของท่านก็เกิดขึ้นเยอะมากแคล้วคลาดปลอดภัยหนุนนำเรื่องโชคลาภบางคนก็ได้โชคลาภก้อนโตจากการบูชาวัตถุมงคลของท่านนะครับหนุนนำเรื่องการทำมาหากินคุ้มครองคุ้มภัยถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกจิครูบาอาจารย์ที่สร้างวัตถุมงคลออกมาแล้วมีพุทธคุณครบเครื่องเจอประสบการณ์กันมาครบทุกรูปแบบเลยโชคลาภแคล้วคลาดมาหมดเลยนะครับนะที่เราเคยได้ยินกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับนะแล้วก็เกิดขึ้นในหลายๆรุ่นด้วยไม่ใช่เพียงแค่รุ่นเดียวนะมีเยอะแยะมากมายที่มีประสบการณ์ของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทวันนี้ผมได้มาหนึ่งเหรียญชื่อรุ่นว่าเทวาพิทักษ์รุ่นเทวาพิทักษ์นะมีความสวยงามเป็นอย่างมากและที่สำคัญเหรียญรุ่นเทวาพิทักษ์ของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทจะมีองค์ท้าวเวสสุวรรณโนนะอยู่ในเหรียญด้วยนะตามคำขอของพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ที่ถามเข้ามาเลยนะเป็นพระสายอีสานนะเป็นเหรียญองค์ท้าวเวสสุวรรณโนนะได้ตามคำตอบที่ต้องการเป๊ะๆนะครับนะโอเคนั้นเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวกล่องก่อนเลยว่าเป็นยังไง เนื้อที่ผมจะนำมาให้ดูในวันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆน้องๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นกล่องเนื้อทองแดงนะสวยงามเป็นอย่างมากนะครับแบบนี้นะขนาดแค่ตัวกล่องก็สวยงามแล้วก็มีรายละเอียดระบุไว้อย่างชัดเจนเลยมาดูที่ตัวเหรียญลักษณะตัวเหรียญเนี่ยเขาเรียกว่าเหรียญโล่หรือบางคนจะให้คำนิยามเหรียญลักษณะแบบนี้ว่าเหรียญโล่ฝรั่งถ้าในอดีตเหรียญลักษณะแบบเนี้ยที่โด่งดังเป็นอย่างมากนั่นก็คือของหลวงพ่อกวยชุตินทโลวัดโคสิตารามนะครับนะ หลังหนุมานนะหลังยันไตรสรณคมนะครับนะเหรียญนี้นะก็มีลักษณะเหรียญที่คล้ายคลึงกันนะครับนี่เลยนะเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้านะจะเป็นรูปหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนั่งเต็มองค์นะเขาแกะพิมพ์แกะบล็อกมาได้สวยงามและงดงามเป็นอย่างมากเลยนะครับแบบนี้แล้วก็มาดูด้านหลังนะตามที่พี่ๆน้องๆได้ขอมาด้านหลังจะเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณโนยืนเต็มองค์สวยงามและเข้มขลังเป็นอย่างมากนะครับแบบนี้เลยนี่เป็นไงนะดูลักษณะของเหรียญนะเป็นไงขนาดนี่เนื้อทองแดงนะยังสวยงามและเข้มขลังขนาดนี้เลยและรุ่นเนี้ยตอนเนี้ยราคายังไม่สูงมากนะครับนะสำหรับเนื้อที่ไม่ใช่เนื้อหลักมากนะยังพอจับต้องกันได้ในราคาที่ไม่สูงมากอยู่แล้วบอกได้เลยว่ารุ่นนี้วาระพิธีการปลุกเสกนี่ยิ่งใหญ่มากหนึ่งวันเสกกันถึงสองรอบเลยนะครับนะหนึ่งวันนะเสกสองรอบเลยแล้วยังอัญเชิญองค์ท้าวเวสสุวรรณโนนะครับนะองค์ใหญ่ที่เป็นองค์เก่าแก่นะมาเข้าอยู่ในปรัมพิธีนี้ด้วยนะถือว่าเป็นอีกหนึ่งสุดยอดพิธีนะเดี๋ยวครั้งหน้าผมจะเอารายละเอียดเรื่องพิธีนะแล้วก็เรื่องมวลสารต่างๆที่ได้ใส่ลงไปในเหรียญรุ่นนี้นะครับมาอัปเดตให้กับพี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมแต่คลิปวิดีโอนี้ขออนุญาตเป็นการตอบคำถามพี่ๆน้องๆที่สอบถามเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องนะเกจิคณาจารย์สายอีสานที่ทำเหรียญองค์ท้าวเวสสุวรรณโนวันนี้ผมเลยขอแนะนำเหรียญเทวาพิทักษ์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังคลิปวิดีโอของเราพี่ๆน้องๆท่านใดที่อยากจะฝากประสบการณ์สามารถฝากประสบการณ์มาได้เลยนะที่ Facebook ส่วนตัวของผมชื่อว่าภูผาเพชรทองนะครับนะกดเพิ่มเพื่อนกดติดตามทักข้อความเข้ามาพูดคุยกันได้ถ้าใครกลัวหาไม่เจอเราจะมีลิงก์นะทิ้งเอาไว้ด้านล่างอยู่และเวลาสองทุ่มครึ่งเป็นต้นไปผมจะมีไลฟ์สดจำหน่ายพระเครื่องเครื่องรางผ่านไลฟ์สดทาง Facebook แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ